อพท.จัดงาน DASTAFORUM2024 เนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปี อพท.เพื่อร่วมกันพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่พิเศษตามมาตรฐานสากล และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ตามนโยบายรัฐบาล เรื่อง SoftPower ผ่านการผลักดันแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่พิเศษ และพื้นที่เตรียมประกาศเข้าสู่การรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวในระดับโลก และในวาระพิเศษครบรอบ 20 ปี อพท.ภายใต้แนวคิด 20 ปี อพท.การเดินทางเพื่อสร้างความยั่งยืนแก่การท่องเที่ยวของไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ บทบาทภารกิจของอพท.และนำเสนอผลงานที่สำคัญตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา และมุ่งสู่เป้าหมายในการเป็นหน่วยงานกลาง ในการบูรณาการการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อส่งมอบแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและมาตรฐานให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป
ครับก็ ปี 2517 อพท.ก็ยัง maintain พื้นที่เดิมนะครับที่เราได้ไปพัฒนาไว้ก็ต่อยอดอย่างรางวัล top 100เนี่ยในอนาคตข้างหน้ามันก็จะ อัปเกรดขึ้นไปในระดับสากลเพิ่มมากขึ้น นะครับจะไปสอยเหรียญรางวัลในระดับ bronze silver gold platinum นะฮะตอนนี้ที่เราได้แล้วก็คืออัปเกรดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือเชียงคานครับเชียงคานได้เป็นได้ระดับ silver แล้ว นะนั่นหมายความว่ากระบวนการพัฒนาเนี่ย ได้ถูกออกแบบและทำงานอย่างเป็นระบบ จริงๆฮะแล้วในปี 67 เนี่ยเรากำลังศึกษาศักยภาพของพื้นที่พิเศษ เพิ่มเติมอยู่นะครับที่แรกก็จะเป็นเกาะคอเขาจังหวัดพังงา นะฮะแล้วก็ที่ที่2ก็จะเป็นอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ นะครับคลองท่อมจังหวัดกระบี่มีทรัพยากรที่สำคัญก็คือน้ำพุร้อนเค็ม ซึ่ง มีคุณสมบัติที่ใช้สำหรับการรักษาสำหรับ มนุษย์ได้นะครับแต่เรายังใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่อยู่ก็ภาครัฐยังไม่ได้ ลงไปอย่างเต็มตัวนะครับอพท.ก็กำลังศึกษาศักยภาพว่าจะประกาศเป็นพื้นที่พิเศษแล้วก็เข้าไป บูรณาการพัฒนาร่วมกับทางจังหวัด ครับอีกที่หนึ่งก็พื้นที่ทางจังหวัดนครราชสีมาครับก็อยู่ใน process ที่จะศึกษาศักยภาพครับการท่องเที่ยวก็เป็นหนึ่งใน SoftPower ตามนโยบายของรัฐบาลครับเราก็ใช้การท่องเที่ยวนี่แหละ ไปแก้ปัญหาในบางเรื่อง บางจุดหรือใช้การท่องเที่ยวไปเพิ่ม มูลค่าหรือเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นหรือกระจายรายได้นั่นเอง เราใช้เกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกอันนี้ตอบโจทย์ทุกมิติ นะครับที่เดิมเนี่ยเราก็ เฟ้นหากันเหมือนกันว่าเอ๊ะจะวัดความยั่งยืนอย่างไรครับความยั่งยืนมันก็จะมีอยู่3มิติ สังคมวัฒนธรรม เศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมทุกอย่างต้องสมดุลนะฮะแต่วัดยากมากวัดยากมากการรักโลก ดำเนินการในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย ไปเจอกับสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกพอดีก็เลยนำเกณฑ์เข้ามาใช้ในเกณฑ์ของเขาก็ลักษณะคล้ายๆว่าเอามาขึง ในพื้นที่ที่เราไปพัฒนานะครับ มันจะมี4หมวดหมวดเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนหมวดเรื่องสิ่งแวดล้อมหมวดเรื่องวัฒนธรรมและก็หมวดเรื่องเศรษฐกิจ ถ้าเราไปขึงในพื้นที่ที่เราไปพัฒนาเนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าแดงชมพูเหลืองเขียว นะครับเป็นสี่สี สีแดงก็คือต้องรีบไปดำเนินการครับอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมถูกทำลายหรือการปลดปล่อยคาร์บอนหรือมลภาวะจาก การกระจุกตัวหรือการเกิดการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยหรือขยะก็แล้วแต่มันก็จะโชว์ขึ้นมาครับว่ามันแดงแดงหมายความว่าเราต้องรีบของงบประมาณทางรัฐบาลนำเรียนทางรัฐบาลว่าของงบประมาณดำเนินการเป็นการเร่งด่วนถ้าชมพูก็ลดหลั่นลงมานะครับจนกระทั่งถึงเขียวถ้าเขียวเนี่ยเราก็แทบไม่ต้องทำอะไรเนี่ยเราใช้ เกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกนี่แหละไปใช้ในพื้นที่นะครับเราทำเรื่อง low carbon เราศึกษาเรื่องกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ลดการปลดปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ นะฮะสิ่งที่ประสบความสำเร็จและทำแล้วก็คือที่เกาะหมากเป็นต้นแบบ นะฮะอพท.เนี่ยจะทำทั้งประเทศไม่ได้ ครับเราทำได้เฉพาะในบางพื้นที่ที่เป็นต้นแบบเพราะงั้นที่เกาะหมากเนี่ยจะเป็นต้นแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ปลดปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ครับและอีกที่หนึ่งก็คือที่บางกอบัว ที่คุ้งบางกระเจ้าก็เป็นต้นแบบหนึ่งซึ่งกิจกรรมการท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ย สามารถสร้างสมดุลปลดปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ครับ เรานำเกณฑ์มาใช้เสร็จแล้วเนี่ยในการพัฒนาเนี่ยนะครับสมมติว่าเราพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่ หรือสร้าง attraction ขึ้นมาใหม่ ครับมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่จะตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนหรือกระจายรายได้เนี่ยก็คือจะต้องทำอย่างไรหาวิธีการทำอย่างไรให้เกิดรายได้กับชุมชนโดยรอบหรือประชาชนในพื้นที่มากที่สุด ไม่ใช่ไปกระจุกตัวอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งครับถ้าเป็น ในระดับชุมชนเราใช้เกณฑ์การท่องเที่ยวโดยชุมชนของประเทศไทยหรือ Community Based Tourism ซึ่งเรา apply มาจากเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกและมาปรับใช้กับบริบทของประเทศไทยอันนี้จะเป็นตัวเพิ่มและกระจายรายได้ให้กับท้องถิ่นครับ
ปี67อะค่ะ
เชื่อว่าอย่างน้อยคงเกิดได้อย่างน้อยหนึ่งที่ครับ ที่เรากำลังศึกษาอยู่ก็คือเกาะคอเขาจังหวัดพังงาคลองท่อมจังหวัดกระบี่แล้วก็ นครราชสีมา ก็อยู่ใน process ของการศึกษาเพราะงั้นเดี๋ยวผลการศึกษาออกมาว่าเหมาะสมไม่เหมาะสม ที่จะเป็นพื้นที่พิเศษได้เนี่ย ก็จะมาดู ในรายงาน จากที่ปรึกษารายงานมาให้ก่อนนะครับถ้าผลการศึกษาเนี่ยมองว่าเหมาะสมที่จะเป็นพื้นที่พิเศษได้ก็คือเกณฑ์ทุกไครทีเรียเนี่ยเฉลี่ยรวมกันแล้วได้ 75 เต็ม100นะครับเกิน 75% เนี่ยอพท.ก็จะ นำเข้าไป ให้คณะกรรมการของอพท.พิจารณาก็คือบอร์ดอพท.นั่นเองบอร์ดอพท.พิจารณาเสร็จแล้วก็จะเข้าคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติ เพื่อ เห็นชอบ นะครับสิ่งที่ดำเนินการในเรื่องการประกาศเป็นพื้นที่พิเศษเนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรเนื่องจากว่าเราต้องได้รับ การยินยอมจากท้องถิ่นทุกท้องถิ่นในพื้นที่ก็คืออบต.เทศบาลอบจ.ทั้งหมดจะต้องเซ็นยินยอมนะครับถ้าไม่ยินยอมก็จะประกาศเป็นพื้นที่พิเศษไม่ได้ก็เชื่อว่าน่า จะมีสักหนึ่งครับอย่างน้อยถูกต้องครับตามนโยบายรัฐบาลเลยครับก็ไปเซิร์ฟเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองที่เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วครับ เพราะเมืองรองเมืองส่วนใหญ่เนี่ยจะมีของดีจะแอบอยู่ มีศักยภาพอยู่แต่ยังไม่ได้ดึงมาใช้หรือยังมาใช้ประโยชน์สูงสุดยังไม่เต็มที่ว่างั้นเถอะนะครับหรือว่ามีศักยภาพอยู่แล้วแต่กำลังจะถูกทำลายหรือมันอาจจะหายไปได้เช่นประเพณีวัฒนธรรมอะไรต่างๆยกตัวอย่างเชียงคานเงี้ยการตักบาตรข้าวเหนียวนะฮะนักท่องเที่ยวคุณภาพจากหลวงพระบางจากฝั่งยุโรปชอบมาก แต่ว่ามันกำลังหายไปอพท.ก็เลยไปร่วมกับพื้นที่เนี่ยบอกว่าต้องดึงศักยภาพตรงนี้ออกมานะเพื่อมาเป็น จุดเด่นชูประเด็นวัฒนธรรมของเชียงคานประมาณนี้ครับ